Hot Sport สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 6 สิงหาคม 2565 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 ฟูแล่มพบกับลิเวอร์พูล บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาคราเวน ค็อทเทจเวลา 18:30 น. เป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด 24 ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย @hotspot แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น @hotspot เท่านั้นทัพเจ้าสัวน้อยฟูแล่มประเดิมเปิดบ้านนัดแรกในพรีเมียร์ลีกก็เจอของแข็งอย่างลิเวอร์พูลเลยทีเดียวนะครับที่มีดีกรีเป็นถึงการรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อนแต่ถึงอย่างนั้นฟอร์มใน 5 นัดหลังสุดก็ยังทำผลงานได้แบบทรงตัวไม่หวือหวาสักเท่าไหร่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยนัดสุดท้ายของพวกเขาเป็นการอุ่นเครื่องนะครับทำได้เพียงเสมอกับบียาร์เรอัลแค่เพียง 1-1 เท่านั้นส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ทีมจะช่วยใช้งานแฮร์รี่วิลสันที่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าส่วนนาธาเนียลชโลบาและโจไบอันทั้งสองนะครับยังต้องเช็คสภาพความฟิตว่าจะลงสนามได้หรือไม่ขณะที่แข้งรายหลักตัวอื่นยังคงฟิตพร้อมลงช่วยทีมทุกคนนะครับโดยคาดว่าทีมของมังโก้ซินวาจะใช้กองหลังที่ประกอบไปด้วยทีมลีมโทซินอาดาร่าบิโอโยเคนนี่เตเต้และแอนโทนีโรบินสันส่วนแดนกลางนะครับจะใช้งานทอมแคนนี่แฮร์ริสันลีดบ๊อบบี้คอโดบาลีดและนิสเคนเคบาโนยืนคมเกมร่วมกันนะครับเพื่อประสานแดนหน้าส่วนกองหน้านะครับจะส่งอีวานคาวาเลโลและอเล็กซานโดมิโตวิชคอยเป็นตัวจบสกอร์ให้ทีมนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างหงแดงลิเวอร์พูลทีมรองแชมป์เมื่อซีซั่นก่อนโชว์ฟอร์มในเกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season ได้อย่างน่าผิดหวังนะครับหลังจากทำผลงาน 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับสตาร์บุก0-3 แถมประเดิมนะครับเป็นการแพ้คาบ้านอีกต่างหากโดยสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้หงแดงลิเวอร์พูลน่าจะเป็นห่วงไม่น้อยเลยนะครับหลังจากผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นออกเล็กชมเลนเดียโก้โชตาและเคอร์ติสโจนที่ยืนยันแล้วว่าไม่ได้ลงสนามแน่นอนหลังจากมีอาการบาดเจ็บที่ยังไม่หายดีนะครับส่วนอเล็กซองเบเกอร์นายประตูคนเก่งคงต้องเช็คความฟิตอีกครั้งรวมถึงอิบราฮิมาโกนาเต้คอสตาซิมิการ์ที่ยังต้องเช็คสภาพความฟิตอีกเช่นกันนะครับอีกทั้งยังต้องดูอาการป่วยของนาบีเกอิต้าด้วยว่าจะหายป่วยลงช่วยทีมทันหรือไม่นะครับส่วนนักเตะแกนหลักคนอื่นๆต่างฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามได้ทุกคนคาดว่าเจนคอปนะครับจะใช้แนวรับประกอบไปด้วยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนโจเอลมาติปเวอร์จิลฟันไดและแอนดรูโรเบสันส่วนกองกลางจะใช้งานจอร์แดนเฮนเดอร์สันฟาบินโยเดียโกอาคันทาร่าช่วยต่อเกมให้ เกมลุกนะครับ ส่วนกองหน้าจะส่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ดีอาซและโรเบโตฟิมิโนช่วยพังประตูคู่แข่งนั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่วัดกันด้วยกึ่นของมาโกซิวากุนซือเจ้าสัวน้อยอย่างแท้จริงนะครับ หลังจากเปิดบ้านเจอคู่แข่งสุดดุที่มีสถิติที่ดีกว่าทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ โดยที่สถิติของฟูแล่มโคจรมาเจอกับหงแดง คงต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยอีกทั้งต้องฝากความหวังกับอเล็กซานดรามิโตโดวิชนะครับช่วยพังประตู แต่ดูแล้วนะครับน่าจะเป็นงานเหนื่อยไม่น้อยที่จะเก็บ 3 แต้มในถิ่นของตัวเอง ส่วนนางทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่ผ่านมาในช่วงอุ่นเครื่องยังทำผลงานไม่เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่ แต่ที่ดีคือดาร์วินนูนเยสกองหน้าป้ายแดงของทีมกำลังมีความมั่นใจอีกครั้ง จากการกลับมาช่วยทีมนะครับพังประตูให้ทีมได้ถึง 5 ลูกในช่วงอุ่นเครื่องช่วง pre-season นั่นเอง รวมถึงศึกคอมมูนิตี้ชิลด์อีกด้วยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นในเกมพรีเมียร์ลีกคาดว่าจะต้องนั่งดูรุ่นพี่อย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์เล่นไปก่อน เพื่อศึกษาการทำเกมของพรีเมียร์ลีกแบบนักเตะคนอื่นๆที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับหากดูจากฟอร์มและศักยภาพของนักเตะต้องบอกว่าฟอร์มของทั้งคู่ ดูสูสีคู่คี่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่พอมาวัดตัวนะครับตำแหน่งต่อตำแหน่งต้องยกให้ทางหงแดงลิเวอร์พูลที่ดูแล้วมีภาษีดีกว่าเกือบทุกตำแหน่ง เว้นแต่ต้องรอดูนะครับผู้รักษาประตูอย่างอลิซองเบเกอร์จะได้ลงเฝ้าเสาหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่ได้ลงก็ต้องฝากความหวังไว้กับอาเดียนนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับเกมนี้เป็นเกมชิงเหลี่ยมกันน่าดู แต่ดูทรงแล้วหงแดงลิเวอร์พูลนะครับน่าจะฉก 3 แต้มได้สำเร็จ แต่ก็คงเหนื่อยไม่น้อยเลยล่ะ และผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้นะครับฟูแล่ม 1 ลิเวอร์พูล 3 ฟันธงครับผม และเพื่อนๆเลยครับนัดเปิดสนามของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บ 3 แต้มได้หรือไม่คอมเมนต์มาคุยกับแอดหน่อยนะครับ และก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hot Sport ด้วยนะครับ และส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ